ครับก็มาต่อกันตอนที่2นะครับครั้งที่แล้วอาจารย์ก็พูดจบไปถึงเรื่องความหมายของผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณซึ่งหมายถึงผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณในสาขาเวชกรรมและเภสัชกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการประกอบโรคศิลป์แต่ในความหมายนี้ณปัจจุบันนะพุทธศักราช 2555 นะก็ได้ใช้ ความหมายของการผู้ประกอบโรคศิลปะแผนไทยนะฮะผู้ประกอบโรคศิลปะแผนไทยแทนเพราะว่า ได้เปลี่ยนกฎหมายโดยใช้กฎหมายพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลปะ พุทธศักราช 2542 เป็นความหมายแล้วก็คงจะเปลี่ยนไปจากความหมายตรงนี้นะครับแต่ถ้ากฎหมายนี้บังคับก็ให้หมายรวมถึงผู้ประกอบแผนไทยด้วยประกอบโรคศิลปะแผนไทยนั่นเองนะครับ นี่คำว่าผู้อนุญาตนะผู้อนุญาตหมายถึง นี่ผู้อนุญาตนะตรงนี้จำให้ดีอาจารย์อยากเน้นเลยข้อสอบชอบถามมาก นะคำว่าผู้อนุญาต ผู้อนุญาตนี้มีใครบ้างมันต้องขึ้นอยู่กับใบอนุญาตด้วยว่าใบอนุญาตไหน นะผู้อนุญาตในที่นี้ก็จะมีอยู่หลายส่วนอันที่หนึ่งก็คือ เลขาธิการอาหารและยา หรือผู้ซึ่งเลขาธิการอาหารและยามอบหมายสำหรับการผลิตยาการนำหรือสั่งยาเข้ามาในราชอาณาจักร หมายความว่าถ้าเราจะผลิตยานะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะอยู่ในประเทศไทยหรือการนำยา เข้ามาในราชอาณาจักรนะครับเราจะต้องขออนุญาตกับเลขาธิการอาหารและยาซึ่งเป็นผู้อนุญาตกับเรานั่นเอง นะครับ เลขาอย.นั่นเอง ส่วนวงเล็บ2คือเลขาธิการอาหารและยาหรือผู้ซึ่งเลขาธิการอาหารและยามอบหมายสำหรับการขายยาในเขตกรุงเทพ คนที่เปิดร้านขายยาแผนโบราณ นะฮะแผนโบราณหรือแผนไทยนะที่อยู่ในเขตกรุงเทพทั้งหมด นะครับต้องไป ยื่นขออนุญาตกับเลขาธิการอาหารและยา นะอันนี้ดูให้ดีข้อสอบตรงนี้ส่วน กรณีผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้อนุญาตสำหรับกรณีขายยาในจังหวัดนั้นๆซึ่งอยู่ในเขตนอกกรุงเทพมหานคร นั้นเช่นเราอยู่จังหวัด นครปฐมอย่างเงี้ยนะเราจะเปิดร้านขายยาแผนโบราณในจังหวัดนครปฐมนะผู้ที่อนุญาตขายยาในจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการนั่นเอง งั้นในประเด็นผู้อนุญาตตรงนี้ให้เราจำให้ดีนะครับว่าการขายการผลิตหรือการนำเข้านั้นนะในส่วนที่อยู่ในเขตกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนั้นใครเป็นผู้อนุญาตนะครับ คำว่าคณะกรรมการนะจำไว้ว่าเรา พระราชบัญญัติทุกพระราชบัญญัติจะต้องมีคณะกรรมการในการจัดการ ในการบริหารจัดการให้พระราชบัญญัติเป็นไปตามกฎหมาย คณะกรรมการในที่นี้ก็คือคณะกรรมการยาตามพระราชบัญญัตินี้ พนักงานเจ้าหน้าที่ก็หมายความว่าผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ อันนี้เราก็จะเจอทุกกฎหมาย รัฐมนตรีก็หมายถึงรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติในที่นี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะครับ มาตรา 5 ได้ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รักษาการตามพระราชบัญญัติเห็นไหมฮะและให้มีอำนาจในการแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ออกกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมไม่เกินอัตราท้ายในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติ และก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ด้วยและกำหนดกิจการอื่นเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ กฎกระทรวงนั้นเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ให้ใช้บังคับได้ อาจจะเห็นว่าถ้ากฎกระทรวงนั้นต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาแต่อำนาจในการแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ไม่จำเป็นต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ใช้บังคับได้เหมือนกัน นะอันนี้ก็จะเหมือนกฎหมายทั้งสองฉบับที่ผ่านมาแล้ว แต่นี้มาดูโครงสร้างนะจากโครงสร้างของคณะกรรมการ ตามมาตรา 6 ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการ1คณะ คณะกรรมการนี้เรียกว่า คณะกรรมการยานั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานกรรมการ นะจะเห็นว่าทั้ง3พระราชบัญญัตินั้นคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์คณะกรรมการสถานพยาบาลและก็คณะกรรมการยานั้นผู้ที่เป็นประธานคือปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็จะประกอบไปด้วยกรรมการส่วนอื่นๆเช่น ได้แก่อธิบดีกรมการแพทย์นะระดับอธิบดีเลยนะฮะ อธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่ออธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อธิบดีกรมอนามัย เลขาธิการอาหารและยา ผู้แทนกระทรวงกลาโหม ผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้แทนทบวงมหาวิทยาลัย นะซึ่งแต่งตั้งจากผู้ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะเภสัชศาสตร์2คน อันนี้ต้อง2คนนะครับ โทษทีครับ นะแต่ตอนหลังเนี่ยผู้แทนทบวงมหาลัยให้เปลี่ยนเป็นสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาแทนนะครับ จะต้องเป็นคณบดีของคณะเภสัชศาสตร์ในมหาลัยต่างๆ จำนวน2คน แล้วก็ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาอันนี้ก็ทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายการพิจารณา รูปแบบกฎหมายต่างๆ ผู้อำนวยการกองการประกอบโรคศิลป์นะก็มาด้วยเห็นไหม จากสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง เห็นว่าจะมีกรรมการจากหน่วยงานจาก อธิบดีต่างๆจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งไม่น้อยกว่า5คนแต่ไม่เกิน9 5 ถึง 9 คนในจำนวนนี้อย่างน้อยต้องเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณ ดูนะฮะต้องประกอบไม่น้อยกว่า ต้องอย่างน้อย2คนนะเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณ งั้นแผนไทยเราก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ตรงนี้เองซึ่ง จะถูกแต่งตั้งโดยกรรมการผู้โดยรัฐมนตรีนะฮะ คือต้องอย่างน้อย2คนเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณนั้นจะเห็นว่าโครงสร้างของกรรมการยาเนี่ยแผนไทยเราเข้าไปมีส่วน ตรงนี้ในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิเท่านั้นงั้นการที่จะพัฒนาการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นก็อนาคตก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในส่วนนี้ให้มันทันต่อเหตุการณ์มากขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ยาแผนไทยเราก็เริ่มขยายตัวมากขึ้นนะครับ ทีนี้รองเลขาธิการอาหารและยาเป็นกรรมการและเลขา นะก็อยากให้จำประเด็นนี้ว่าผู้ที่เป็นเลขาของคณะกรรมการยาก็คือรองเลขาธิการอาหารและยา ส่วน ผู้ที่เป็นผู้ช่วยเลขาอีกคนก็คือเป็นผู้ในการกองควบคุมยาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและเป็นกรรมการและเป็นผู้ช่วยด้วยก็เป็นทั้งกรรมการและเป็นผู้ช่วยเลขาด้วย นะครับส่วนประเด็นที่อยากให้จำหลักก็คือ1ประธานคือใคร เลขาคือใครนะครับประธานคือปลัด กระทรวงสาธารณสุขเลขาคือรองเลขาธิการอาหารและยาและรองของเลขาอีกทีก็เป็นผู้อำนวยการกองควบคุมยานะครับ นี่อาจารย์จะมาสรุปให้เป็นโครงสร้างเห็นไหมปลัดกระทรวงเป็นประธาน มีอธิบดี กรมการแพทย์กรมควบคุมโรคติดต่ออธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อนามัยเลขาธิการอาหารยาผู้แทนกระทรวงกลาโหมเกษตรสหกรณ์ นะฮะพวกนี้เห็นไหมว่า แล้วก็ผู้แทนจากทบวงเป็นคณะเภสัชเป็นคณบดีของคณะเภสัชศาสตร์2คน นะครับผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาผู้อำนวยการกองการประกอบโรคศิลป์สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นกรรมการโดยตำแหน่งเห็นไหม แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิไม่น้อยกว่า5แต่ไม่เกิน9ซึ่งตรงนี้เองจำกัดไว้ว่าจะต้องมี2อย่างน้อย2คนจะต้องเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณ นะส่วนน้อยมากนะครับนี่พอสรุปแล้ว นะครับรองเลขา กรรมการอย.ก็เป็นเลขาและกรรมการส่วนผู้อำนวยการกองควบคุมยาก็เป็นกรรมการและผู้ช่วย รวมคณะกรรมการยาแล้วก็มีจำนวนไม่เกิน 19 ถึง 23 ตั้งแต่โทษทีตั้งแต่ 19 คนแต่ไม่เกิน 23 คนอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวแปรของผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินจากตั้งแต่5 ถึง 9 คนนั่นเอง นะครับจาก นั้นตัวนี้ก็คือโครงสร้างของคณะกรรมการยานะครับ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ในมาตรา 7 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ในตำแหน่งคราวละ2 ปีอันนี้งั้นกรรมการ นำกรรมการของพระราชบัญญัติทั้ง3อย่างนะฮะทั้ง3พระราชบัญญัตินั้นคณะกรรมการตามพระราชบัญญัตินั้นก็จะเป็น ผู้ทรงวุฒิมีตำแหน่งคราวละ2 ปีเหมือนกันหมด นะยกเว้นคณะกรรมการวิชาชีพ ในสาขาต่างๆอันนั้นตำแหน่งผู้ทรงวุฒิดำรงตำแหน่งคราวละ3 ปี นะอันนี้คือจุดข้อแตกต่างอาจารย์อยากเน้นว่าให้เราจำให้ได้ กรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งอาจได้รับแต่งตั้งก็เหมือนทั่วๆไปนะครับเหมือนกับกฎหมายที่ผ่านมา ในมาตรา 8 นอกจากจะพ้นจากตำแหน่งตามวาระมาตรา 7 แล้วกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็พ้นจากตำแหน่งเมื่อตาย ลาออกรัฐมนตรีให้ออก นะเป็นบุคคลล้มละลายก็ต้องออกเป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถก็ต้องออก ได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด ให้จำคุกเว้นแต่เป็นความผิดลหุโทษหรือความผิดอันได้กระทำโดยประมาทอันนี้ไม่เป็นไร นะครับหรือถูกสั่งพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตของการประกอบโรคศิลป์เพราะจะเห็นว่าผู้ที่เราเชิญมานะฮะเป็นกรรมการผู้ทรงวุฒินั้นนะฮะก็มักจะต้องเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะหรือผู้ประกอบวิชาชีพด้วย ฉะนั้นเมื่อถ้าถูกเพิกถอนหรือสั่งพักใบอนุญาตในเรื่องของการประกอบโรคศิลป์แล้ว ก็จะหลุดพ้นการเป็นกรรมการด้วยนะครับ ก็เป็นผลสืบเนื่องต่อกันมา เมื่อกรรมการผู้ทรงวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระให้รัฐมนตรีแต่งตั้งผู้อื่นเป็นกรรมการแทนและให้ผู้นั้นดำรงตำแหน่งตามวาระของกรรมการซึ่งตนแทนอยู่อันนี้ก็เหมือนทั้ง2พระราชบัญญัติที่กล่าวมาแล้วนะครับ ในมาตรา 9 ในการประชุมของคณะกรรมการต้องมีคณะกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่า1ใน3ของจำนวนคณะกรรมการทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุม ถ้าประธานไม่อยู่ในที่ประชุมก็ให้กรรมการที่มาเลือกคณะกรรมการคนหนึ่งเป็นประธานที่ประชุม นะครับแล้วก็การวินิจฉัยชี้ขาดของที่ประชุมก็ให้ถือเสียงข้างมากกรรมการคนหนึ่งก็ให้มีเสียงหนึ่ง ในการลงคะแนนถ้าคะแนนเสียงเท่ากันก็ให้ประธานเป็นผู้ชี้ขาดอันนี้ก็เป็นหลักทั่วๆไป แต่ข้อที่แตกต่างจาก สองพระราชบัญญัติที่ผ่านมานะเราจะคงจะจำได้ว่าการครบองค์ประชุมของคณะกรรมการต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแต่ปรากฏว่าถ้าพระราชบัญญัตินี้ไม่น้อยกว่า1ใน3นะครับก็ถือเป็นองค์ประชุมแล้ว งั้นหมายเหตุดอกจันไว้ตรงนี้เลยคือสิ่งที่เราต้องเน้น นะว่าพ.ร.บ.ยานั้นคณะกรรมการยา นะฮะการครบองค์ประชุมไม่น้อยกว่า1ใน3สมมติ23คน3 7 21นะฮะ3 7 21ก็คือ8คนงั้นต้องไม่น้อยกว่า8คนถึงจะครบองค์ประชุม7คนได้ไหมไม่ได้ นะครับสมมติ23คน นั้นต้องไม่น้อยกว่า1ใน3นะฮะเพราะฉะนั้น8คนขึ้นไปถือว่าเป็นการครบองค์ประชุมแล้วนะครับอันนี้คือข้อแตกต่าง ส่วนมาตรา 10 ให้กรรมการนะฮะคณะกรรมการยามีหน้าที่แนะนำหรือความเห็นในเรื่องต่างๆไปนี้เห็นไหมว่าโครงสร้างของกรรมการหรือหน้าที่ของกรรมการเป็นผู้แนะนำหรือเสนอความเห็นเท่านั้นไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเอง นะครับเสนอความเห็นหรือคำแนะนำให้แก่ใครบ้างอย่างไรบ้างมาดู ในเรื่องของการผลิตการขายการนำสั่งเข้าการขึ้นทะเบียนอันนี้ซึ่งปกติก็เป็นอำนาจของผู้อนุญาต การพักใช้ใบอนุญาตการเพิกถอนเป็นอำนาจของผู้อนุญาตแต่กรรมการก็ให้ความเห็นและคำแนะนำ การกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการผลิตการขายการนำหรือสั่งยาเข้ามาในราชอาณาจักรการนำยามาเป็นตัวอย่างเพื่อตรวจการตรวจสอบสถานที่ผลิตยาการที่ขายยาสถานที่นำหรือสั่งเข้ามาในยาในราชอาณาจักรการสถานที่เก็บยา นะอันนี้ก็คงให้คำแนะนำหรือความเห็นกับผู้อนุญาต นะหรือเสนอความเห็น หรือคำแนะนำแก่รัฐมนตรีในการใช้อำนาจนะครับต่างๆหรือเรื่องที่ตามที่รัฐมนตรีมอบหมายนั่นเอง นะครับส่วนมาตราที่ 11 ก็ให้คณะกรรมการมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาวิจัย หรือวิจัยเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการให้นำมาตรา 9 มาบังคับใช้ในการประชุมและของคณะอนุกรรมการโดยอนุโลมอันนี้ก็เหมือนทั่วๆไปนะกรรมการก็มีอำนาจแต่งตั้งอนุกรรมการเพื่อกระทำการใดๆนะให้เป็นไปตามที่เป็นไปตามอำนาจของกรรมการด้วยก็มีอำนาจในการแต่งตั้ง แล้วก็ใช้หลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่การประชุมหลักเกณฑ์การให้คะแนนการเสนอความคิดเห็น นะฮะของคณะกรรมการมาใช้ในคณะอนุกรรมการด้วยนะครับ มาดูในหมวดที่5นะอาจารย์จะข้ามไปเลยเพราะว่าในหมวดล่างๆต่อไปเป็นเรื่องของยาแผนปัจจุบัน นะครับเรื่องของยาแผนปัจจุบันเราก็คงจะไม่เกี่ยวข้องอาจารย์ก็เลยกระโดดมาที่มาตรา646ซึ่งเป็นพูดถึงเกี่ยวกับยาแผนโบราณจริงๆแล้วพระราชบัญญัตินี้ใช้ร่วมกันระหว่างยาแผนโบราณและแผนปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราก็มาดูเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเฉพาะยาแผนโบราณนะครับคงไม่ต้องไป ก้าวเกี่ยวกับแผนปัจจุบันแต่ก็ต้องรู้ไว้บ้างนะครับ ในมาตรา 46 ห้ามไม่ให้ผู้ใดผลิต นะขาย หรือนำ นะฮะหรือนำหรือสั่งเข้ามานะฮะ เกี่ยวกับยาเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งเป็นยาแผนโบราณเว้นแต่ได้รับอนุญาต ก็คือห้ามผลิตยาแผนโบราณการขายยาแผนโบราณหรือนำยาแผนโบราณเข้ามาในราชอาณาจักรโดยที่ไม่รับอนุญาตนั่นเอง งั้นใบอนุญาตทั้ง3อย่างนี้จะต้องขออนุญาตใครที่จะผลิตใครที่จะขายใครที่จะนำยาจากนอกราชอาณาจักรเข้ามาในประเทศก็คงต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย การขออนุญาตและอนุญาตก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงก็เป็นกฎหมายลูกซึ่งจะพูดถึงรายละเอียดในการขออนุญาตให้ถูกต้องด้วยอันนี้ตัวเป็นตัวพระราชบัญญัติก็เหมือนเป็นกฎหมายแม่อีกทีหนึ่งนะครับ ในมาตราที่ 47 นะฮะ บทบัญญัติแห่งมาตราที่ 16 ไม่ใช้บังคับแก่ นะการที่เราจะผลิตขายนำเข้ายาแผนโบราณแล้วเนี่ย จะต้องยกเว้นในกรณีดังต่อไปนี้นะครับโดยไม่ต้องขออนุญาตนะฮะในกรณีนี้ ไม่ต้องขออนุญาตนั่นเองตามกฎหมายก็คือการผลิต ยาโดยกระทรวงทบวงกรมซึ่งทำหน้าที่ป้องกันบำบัดโรคสภากาชาดไทยหรือองค์การเภสัชกรรม พวกนี้ก็ไม่ต้องมาขออนุญาตไม่ต้องขึ้นก็เหมือนยกเว้นให้กับราชการหน่วยงานราชการที่ทำหน้าที่ในการผลิตขายนำเข้ายานั่นเอง อันที่2การตรงนี้ดูให้ดี การปรุงยาแผนโบราณตามตำรายาที่รัฐมนตรีประกาศตามมาตราที่ 76 วงเล็บ 1 โดยผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณเพื่อขายเฉพาะสำหรับคนไข้ของตนหรือขายปลีก นี่แหละอันนี้เป็นประเด็นมากๆเลย ก็เคยมีก็คือสมมุติว่าคน การปรุงยาแผนโบราณนะตามตำรายาที่รัฐมนตรีประกาศก็รัฐมนตรีก็มีอำนาจในการประกาศให้ตำรายา แผนโบราณตำราไหนที่เป็นตำราแผนโบราณซึ่งคนที่ผลิตยาตามตำรายาแผนโบราณที่รัฐมนตรีประกาศแล้วเนี่ย ที่กระทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตก็คือผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณ นี่คำว่าผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณแล้วเขาจำได้ไหมว่าเขาให้ความหมายว่าเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณในสาขาเภสัชกรรมหรือเวชกรรม นะครับเพื่อขายเฉพาะสำหรับคนไข้ของตนหรือขายปลีก ก็เคยมีประเด็นว่า ร้านขายยาแผนโบราณเราเนี่ย ก็มีหน่วยงานราชการเข้าใจผิด นะครับนึกว่าขายยาได้เฉพาะยาบรรจุเสร็จหรือยาที่ต้องปรุงโดยมี ผู้ประกอบ โดยที่มีสารที่ผลิตยาหรือเป็นยาสำเร็จรูปแล้วเท่านั้นแต่ไม่ใช่ ผู้ประกอบโรคศิลปะ นะก็คือเภสัชกรแผนไทยซึ่งเปิดร้านขายยานั้นก็มีสิทธิ์ในการปรุงยาเพื่อขายปลีก ได้ด้วยแต่ไม่ได้เป็นการขายส่ง นะก็เคยมีพนักงานเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขในจังหวัดหนึ่งนะฮะไปจับ อันนี้เป็นลูกศิษย์ผมเองนะครับเป็นลูกศิษย์ผมเองที่เป็นเภสัชกรแผนไทยแล้วก็เปิดร้านขายยาแล้วก็ปรุงยาขึ้นขายกับคนไข้ ก็โดนจับหาว่า ไม่ได้ขออนุญาตการผลิตยาไม่ได้ขออนุญาตก็เลยเอากรณีนี้ นะฮะเอาวงเล็บ2ตัวเนี้ยมาทำหนังสือถึงคณะกรรมการอาหารและยาให้พิจารณาปรากฏว่าคณะกรรมการก็ยืนกรานตามที่ว่า ตามกฎหมายแล้ว นะตอนแรกเขานึกว่าเป็นเฉพาะว่าเวชกรรมไทยเท่านั้นที่จะปรุงขายยาให้กับคนไข้หรือขายปลีกแต่ปรากฏว่าไปดูความหมายคำว่าผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณ นั้นหมายรวมถึงตัวเภสัชกรแผนไทยด้วย อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาว่า ผู้ที่เปิดร้านขายยาแผนโบราณหรือแผนไทย สามารถที่จะปรุงยาตามตำรับยาที่รัฐมนตรีประกาศ นะครับที่รัฐมนตรีประกาศให้เป็นยาแผนโบราณนั้นให้เป็นตำรายาแผนโบราณนั้นขายปลีกในร้านขายยาของตัวเองได้ด้วย นะครับแล้วก็กรณีที่ผู้ประกอบโรคศิลปะเวชกรรมแผนไทยเวชกรรมไทย ก็สามารถปรุงยา ขายเฉพาะสำหรับคนไข้ของตน ที่เข้ามาในคลินิกได้ด้วย อันนี้คือตามถูกต้องแล้วไม่ต้องขออนุญาต นะอาจารย์อยากเน้นประเด็นนี้ไม่ต้องขออนุญาตเพราะว่ากฎหมายมาตราที่47วงเล็บ2ไม่ใช้บังคับนั่นเอง งั้นไม่ต้องไปขออนุญาตการผลิตหรือการขาย นะประเด็นนี้ฝากเพื่อนฝากพี่น้องชาวแพทย์แผนไทย นะครับผู้ที่เป็นเภสัชกรก็ให้รู้ บทบาทตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าสมัยเจ้าหน้าที่เองก็อาจจะมีความเข้าใจผิดนะครับว่าการขายยา หรือการปรุงยาแผนโบราณนั้น นะทำได้เฉพาะ ผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทยประเภทการสภา ประเภทเวชกรรมไทยเท่านั้นไม่ใช่ นะจะเป็นหมายถึง เภสัชกรรมไทยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีว่า ร้านขายยาแผนโบราณเราก็สามารถปรุงยา ขายเฉพาะคนไข้ได้ไม่จำเป็นจะต้องสั่งหรือซื้อสำเร็จรูปเข้ามาเสมอไปนะครับ อันนี้ วงเล็บ2ทวิการขายยาแผนโบราณโดยผู้รับอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันอันนี้ก็เคยข้อสอบให้ออกว่า ยาแผนโบราณจะขายในที่ใดได้บ้างนะครับก็ทำให้เราไม่ใช่มองเฉพาะขายได้ในร้านขายยาแผนโบราณเท่านั้นหรือแผนไทยเท่านั้น แต่การขายยาแผนโบราณในที่นี้ก็ผู้ที่รับอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันนะก็สามารถขายได้ หรือผู้รับอนุญาตขายส่งยาแผนปัจจุบันก็สามารถขายยาแผนโบราณได้ และผู้ที่รับอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุสิทธิ์ที่ไม่เป็นยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษก็สามารถ ขายยาแผนโบราณได้ อันนี้เป็นข้อที่ได้เปรียบของแผนปัจจุบันนะครับสามารถขายยาแผนโบราณแต่เราเป็นแผนโบราณไม่สามารถเอายาแผนปัจจุบันนะมาขายได้ ยกเว้นเป็นยา สามัญประจำบ้านแผนปัจจุบันซึ่งก็ขายได้นะครับ และก็การขายยาสมุนไพรที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือการขายยาสามัญประจำบ้าน นะประเด็นนี้ก็คงเป็นข้อดีสำหรับ คนที่จะขายยาสมุนไพรที่ไม่ใช่ยาอันตรายก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตการขายยา นะกับ ผู้อนุญาต หรือการขายยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณนะ ยาดมหรือยาที่เขาขึ้นทะเบียนว่าเช่นยาหม่องต่างๆนะขึ้นทะเบียนว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณแล้วนะใครขายก็ได้ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะครับ อันที่ 4 การนำยาติดตัวเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งไม่เกินจำนวนที่จำเป็นต้องใช้เฉพาะได้30วัน และการนำหรือสั่งยาเข้ามาในราชอาณาจักรโดยกระทรวงทบวงกรมในหน้าที่ป้องกันบำบัดโรคสภากาชาดไทยองค์การเภสัชกรรม นะเพราะฉะนั้นการที่เราคนต่างประเทศ นำยาติดตัวเข้ามาอันนั้นสำหรับรักษาตนเองนั้นที่ใช้ได้เฉพาะตัวไม่เกิน30วันอันนี้ก็ไม่ต้องขออนุญาตครับนำเข้ามาได้เลยนะครับและการนำยา หรือการนำยาเข้ามาในราชอาณาจักรโดยกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานราชการที่เกี่ยวกับการบำบัดดูแลรักษานี้ก็ทำได้ก็โดยไม่ต้องขออนุญาต นะประเด็นตรงมาตราที่47อาจารย์อยากเน้นให้